นี่เลยวันนี้ ซื้อกล้องหน้ารถตัวใหม่ รุ่นท็อปเลยอันนี้ ตัวละพันสองพันซื้อมาพังหมดแน่วันนี้จัดเต็ม เกือบห้าพันตัวนี้ เอ่อ ยี่ห้อ Transcend เมื่อก่อนก็อ่านผิดนะ ใช่ไหมอ่านออกป่ะว่าอ่านอ่าน Transcan หรืออะไรสักอย่าง Dashcam Drivepro สองสามศูนย์ ประกันศูนย์สองปี กล้องไม่โฟกัส แน่ มี Wi-Fi Wi-Fi Live Stream จี พี เอส Coordinate Emergency Recording แล้วก็อะไร Night View ไม่รู้ มีฟรีเมมของ Transcend อีก สามสิบสองกิกแน่ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง Forward Collision เหรอ Warning เตือนการชนด้วยโอ้ยเจ๋งขนาดนั้นเลยเนี่ย Lane Departure นี่เตือนการออกนอกเลน ตรงนี้มีอะไร ไม่มี มี จี พี เอส บอกตำแหน่ง location ความเร็ว ของรถตอนเวลาขับ อันนี้อะไร Night View Record ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เพราะยังไม่ได้ใช้งาน มาแกะดูกล่องกันเลยนี่ ไม่แกะกล่อง อ่านี่ใช้มือคนอื่นแกะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ว่าถ้าจะสั่งก็สั่งผ่านได้เหมือนกันนะ <laughs> อาศัยเครดิตของที่ร้าน นี่ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไร
อืม
ข้างในกล่องเปล่าหนึ่งกล่องไม่มีอะไร มีกล่องขาวอีกหนึ่งใบเปิด เปิดได้ช้าหน่อยคนดูเขาไม่ลุ้น <laughs> กล่องเหมือนไอ้นี่เลยอะกล่องเบเกอรี่เลยอะ
ขนม
<laughs> นี่ข้างในก็จะมีตัวกล้อง มีตัวเมมใช่ไหมเอากล้องออกมา ออกมา นี่ตัวอันนี้ฝ่ามือเนี่ยเทียบกับมือ นี่ Transcend Wi-Fi จี พี เอส ตรงนี้เป็นเสียบ ห้าโวลต์ ดี ซี เอ่อ นี่จอ จอกี่นิ้ว ไม่รู้
ไม่รู้ไม่บอก
อ่าไม่มีเขียน ก็
ไม่มี
มีสี่ปุ่ม เปิด แล้วก็ตั้งค่า บาบาบา นี้อะไร ที่ใส่ เอ่อ เมม นะนี่ที่ล็อกไฟล์ เวลาขี่ อ่ะ เราเปิดดูให้เปิดติดมีไฟมาเปล่า เขาไม่มีถ่านมาให้ นี่ต้องไปชาร์จไฟก่อน
ขนาดหกสิบสามจุดหนึ่ง เอ็ม เอ็ม
อ่า ขนาดกล้อง หกสิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร มันเขาวัดได้ในของเขานะ แต่ตอนนี้ไฟไม่มีรีวิวไม่ได้
ขนาดนี้ ความหนาห้ามิล
นี่ อ่า ความหนา ห้ามิล อ้าว ติดแล้ว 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 นี่ อ่านออกไหม อังกฤษ แล้วก็อะไรจงเหวิน เจียนตันจงเหวิน ลื่อเปิ่นโอ้ มีสี่สองสี่ภาษา ห้า โห มีภาษาเต็ม มีภาษาไทยป่ะ ภาษาไทยคิดว่าไม่ มีด้วย เอ้ย มีภาษาไทยด้วย อ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีภาษาไทยด้วย อ่า ตั้งไว้สมมติเอาตั้งไว้ก่อนแล้วกัน มือเดียวตั้งลำบากเนี่ย ตั้งไป วันที่บวกเจ็ด ไม่มีการ์ดหน่วยความจำ เอาแกะให้หน่อย เสียบ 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 อ้าว ไม่ได้แล้ว แบตหมด <laughs> เพื่อนๆรีวิวไม่ได้แล้วแบตหมดนะไว้ เดี๋ยวไว้ติดรถก่อน อันนี้แกะมาดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้มีสายชาร์จความยาวน่าจะประมาณมาตรฐาน ห้า เมตร ก็จุ๊บติดกระจก มีอะไร คู่มือ Quick Start Guide ภาษาจีนกับอังกฤษ ไทยมีด้วย มีภาษาไทยด้วย ก็เปิดเปิดดูแล้วกันนะ ก็อันนี้ Apple Solution ทำไมมันเชื่อมกับ Apple ได้เหรอ หรือว่าอย่างไร อ๋อเขาขายอย่างอื่นด้วย
อืม
<laughs> มี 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 มีโฆษณาแฝง นะเขาขาย
แรมเอยอะไร
ขายแรม ขาย เอส เอส ดี ขายโอสารพัด นี่แหละ ในกล่องก็ อ่า มีเท่านี้ หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ ส่วนต้องการรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนี่ที่เพจ by Youth Mac แล้วก็ประกัน สอง ปี เกิดมีปัญหาส่งเคลมได้เลย เดี๋ยวเราทำการเคลมให้ แต่ใช้เวลา สอง อาทิตย์ประมาณโดยประมาณนะ เพราะผมต้องส่งไปส่งกลับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ส่วนลิงก์ของ เอ่อ ตัวกล้องเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิป แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดนี่กดตรงนี้ Subscribe ด้วยแล้วกดไลค์ให้ด้วยตรงนู้น โอเคไหม นี่ครบ นี่เป็นคลิปแรกหลังจากที่ครบพัน Subscribe เลยนะเนี่ย คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ทำตังค์ให้ผมหรือเปล่า หลังจากที่ทำ YouTube มามันสี่ปี โอเคครับเพื่อนๆ จบเท่านี้แหละ บ๊ายบาย